Or will you fucking fight back?
อกัน
ฆ่ากันใครก่อนก็ได้อย่าเป็นไอ้แต้มแล้วกัน
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
ไอ้เมื่อไหร่เราจะได้เป็นนักฆ่าบ้างเนี่ย อุ้ยด่านไหนเนี่ยแอดไม่เคยเล่นเลยอะด่านใหม่ด่านใหม่ด่านใหม่ เข้าตรงไหนอะ เนี่ยเหรอ เอ่อ อ่ะฮะ ด่านนี้แอดก็ไม่เคยมานะ ห้องสแกน
โหลโหล
ตอนนี้กูว่ากูเชื่อได้คน
เชื่อได้คนหนึ่ง
คุณวา
คุณวาด
เออกูก็เชื่อในคนหนึ่งมันใส่ชุดตำรวจมาคุมนักโทษด้วย
ไอ้เหี้ย ที่ไหนกูอยู่กัน กูอยู่กับที่เทพอยู่คนละสแกนเลย
ไม่กูกูเห็นคุณวาดก่อนที่กูจะที่กูสวนบ่อยนะกูอยู่กับคุณวาด
คุณวาด
quest คุณวาดแล้วก็แยกกัน
แล้วก็แยกกัน
แล้วกูก็วิ่งไปเจอเทียเทพแล้วก็เจอไอ้โขงไอ้เขื่อนวิ่งสวนกัน
อ่า
ไม่ใครสะท้อน
กูพูดถูกไหมโขงเขื่อน
โขงเขื่อน
ไม่ใช่โขงเขื่อนโขงกับโขงโขงไอ้นี่โขงไอ้ตีวิ่งสวนกัน
วิ่งสวนกัน
เออ
ถูกไหมอ่า
อ่า
ทีนี้น้องฟุกกับ
ทีนี้น้องฟุกกับ
ไก่แต้มไปไหน
ไก่แต้มไปไหน
ผมอยู่กับพี่หมู
แอความอยาก
แต้ม
ใช่
อยู่
แต้มอยู่กับมึงอะของ
แต้มอยู่กับมึงอะของ
เออ
ตายตาย
มันเดินเฝ้าเลยกูสงสัยเลยว่ามันไม่ทำ quest ได้ไง
แล้วน้องฟุกอะ
ไปทำ quest ทั้งหมด
ผมอยู่ห้องแรกสุดอะพี่
ไอ้พี่ใกล้จะเสร็จ
บานเรียกอะ
คนที่เดินแยกๆกว่าชาวบ้าน
คนที่เดินแยกๆกว่าชาวบ้าน
มีธีรเทพคนหนึ่ง
ธีรเทพคนหนึ่ง
แต่น้องฟุกอะผมไม่เห็นเลย
น้องฟุกผมไม่เห็นเลย
เอาว่ะสืบว่ะ
แล้วฟุกแล้วฟุกก็ไม่เห็นกูทำ quest อยู่กูเห็น
กูก็ไม่เห็นเลย
ก็ไม่เห็นเลย
สีชมพูไหมอ่ะ
แต่
ไม่รู้อะกูกูโหวตคนที่กูน่าสงสัยที่สุดอะ
เขียวอ่อนเขียวอ่อนธีรเทพธีรเทพ
เดี๋ยวเดี๋ยวศพนี่ตรงไหนกูยังไม่รู้เลย
ตบอยู่ห้องตบตุ่มเลย
ตบตุ่มเหรอข้างล่างนะ
ขวาขวาล่างขวาล่าง
ขวาล่างขวาล่าง
เมื่อกี้ผมเห็นเขียวอ่อนเดินสวนขึ้นไป
แล้วสีชมพูอะ
สีชมพูไม่เห็นเลย
ไม่รู้อะตอนนี้กูสงสัยสองคนอะ
skip skip อ่ะกู skip อ่ะ
แล้วเอาเขียวอ่อนไปก่อนโอ้โหเขียวอ่อน
skip ว่ะ
เขียวอ่อนโอ้โห
ต่อเอ้ย
ใช่ไหมใช่ไหมขาวกับเขียวอ่อนน่าสงสัยใช่ไหมแอดก็สงสัยธีรเทพมากเลยเขาเดินตามแอดตลอดเลย นี่ธีรเทพนะธีรเทพ เข้ายังไงวะ เอ้า ไหนบอลลอน
โอเคก่อนจะมีคนตายมากกว่านี้กูว่า กูได้สองคนที่แน่ใจแล้วคือคุณว้ากับธีรเทพแบบไม่น่าใช่
อ่า
เดี๋ยวผมรดน้ำต้นไม้อยู่
ที่แต่มันแสดงอาการแล้วมัน
ไม่ใช่
กูสงสัยน้องฟุกมากเดินคนเดียวตลอด
มั่นใจไปป่ะน้อง
ผม ผมเคยเดินกับวัดไนท์อยู่
ไม่ตอนแรกก็เดินคนเดียวตอนนี้ก็เดินคนเดียวไม่วัดไนท์เดินกับกับผมกับกับผมกับกับตีป่ะไอ้กับธีรเทพวัดไนท์เดินกับผมกับธีรเทพแล้วเพิ่งมาเจอสวน ไอ้ห้องฆ่าเชื้อ
ไปเดินตรงไหนมาเนี่ย
ใช่น้องฟุกน้องฟุกก็น่าน่าสงสัยสุดแล้วเดินคนเดียว
เดี๋ยว
ตลอด
ผมอยู่กับสีเขียว
น้องฟุกอีกแล้วเหรอ
เขียวไหนเขียวไหน
เขียวไหน
เขียวอ่อน
เเขียวอ่อนอยู่กับพี่เขียวอ่อนอยู่กับพี่
เขียวอ่อนเขียวอ่อน เอาแล้วกูจับได้แล้วหนึ่งคน
พ่อมันหน้าโหดขนาดนั้น
กูจับได้แล้วหนึ่งคนก่อนจะมีคนตายเยอะกว่านี้
เฮ้ยจริงป่ะ
ชัวร์
สีชมพูกันรอบเนี้ย
quest quest
กูไม่เห็นเลยวันนี้
ไม่เนียนไม่เนียนอันนี้ไม่เนียน
เวลาใกล้เสร็จแล้วนะจะชนะอยู่แล้วทำ quest เสร็จก็ชนะ
อันนี้ไม่เนียนครับอันนี้ไม่เนียน
น้องบอกไงเป็นกูเป็นฆาตกรแล้วกูตู้ก็ไปฆ่ามัน
ช่วยช่วยทำ quest นะ quest เสร็จแล้ว quest เสร็จก็ชนะ quest เสร็จชนะเหมือนกันช่วย
เกี่ยวอะไรต่ออันนี้ใครก่อน
ไม่รู้อ่ะกูโหวตไปแล้วอ่ะ
ไปแล้วอ่ะ
สีชมพูใช่กูสีชมพูกูไม่เห็นนอนมันเลย
ใช่สงสัยสุดแล้ว
quest ผมจะเสร็จแล้วเหลืออีกสอง
โอ้โหของกูมาหนึ่งคะแนนด้วยใครเนี่ย อยากรู้จริง
นี่กูบอกแล้ว
ปุ๊กน้องปุ๊กอีกแล้ว
พอเล่น
เลเวนฮาร์ด เลเวนฮาร์ดตามมาสิเลเวนฮาร์ด โอ้ย ในบาลอน ผิดผิดฝั่ง กูกะแล้ว กะแล้ว
กูจะวิ่งถึงไก่ที่กูปิ้งตั้งแต่แรกก็เนี่ย
quest ผมหมดแล้วนะ quest ผมหมดแล้วนะตอนเนี้ย
เออเวท
กูรู้แล้วว่าใครกูรู้แบบชัวร์ด้วย
ใครพี่
มึงนี่แหละไอ้แตม
ตายจนได้
ไม่ใช่ผมผมอยู่กับพี่
เออว่ะ
กูกูว่ากูชัวร์มากรอบเนี้ย
โขง
จริงว่ะ
ไม่ใช่
เอาแล้วจะหมดฆาตกรผิดกันแล้ว
ไม่ใช่ผมเอาจริงๆผมทำ quest ผมหมดแล้วเหลือคน
ไอ้ตีอยู่กับกูตลอดกับคุณวัดตลอด
ผมก็
ตีกลัว
ใช่ไหม
อยู่กับพี่โขงไงก็ผมก็
คุณวัด และตอนแรกไอ้
น่าสง
อยู่กับพี่โขง
รีบบอกตัวเองด้วย
ตอนแรกไอ้โขงอะอยู่กับไอ้ตี และไอ้ตีทำ quest ขึ้นตะกี้กูดูอยู่
ไอ้เขียวไอ้เขียว
เอาผม quest ผมมาหมดแล้วตอนเนี้ย
เอกไอ้เขียวธีรเทพนี่ฆ่าผมเมื่อกี้
quest กูก็หมดแล้ว
ใครยังไม่เสร็จ quest อ่ะ
พี่
หมดแล้วผมผมหมดแล้ว
ผมหมดแล้ว
แล้ว แล้วไปเอาไก่ปิ้งตั้งแต่แรกอะหัวยาน skip ก่อนไหม มันไม่กล้าฆ่าหรอก
แล้วผมยังฝังใจอยู่ อืม
นะ
สีเขียวอ่อนนะมะนาว
เขียวอ่อนเนี่ย
คนเต็มยัง
ตั้งแต่ ตั้งแต่รอบ
ยังไม่
ยัง
ที่ฆ่าเขียวกู
ยังยัง
กูสงสัยอยู่สองคนอ่ะตอนเนี้ยสองคนจริง
แต่มันเดินอยู่กับกู
ผมผม quest เสร็จหมดแล้ว
ไอ้
ๆกูก็เสร็จหมดแล้วกูอยู่กับไอ้ตี
เอาแล้วใคร
เขียวอ่อน
skip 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 ไอ้พวกมึงใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมาโหวตกันเองทำไม
ใคร คือ skip
ไม่เขียวอ่อนก็ขาวตอนเนี้ยไม่
อ๋อกู
อ่า skip ไปก่อน
เขียวอ่อนก็ขาวแล้ว
นะมึงเดิน
เราทำ quest ให้เสร็จ
กูอยู่กับมึง
เอาละ เกิดเสียงแตกเกิดเสียงแตกฮะเกิด
กูอยู่กับมึงกูจะไปฆ่าตอนไหนวะ
เออเมื่อกี้หายไปแป๊บหนึ่งมันมีท่อข้างล่างเมื่อกี้หายไปแป๊บหนึ่ง
เสียงแตก
เต๋เดินไป
กูวนกับมึงกูก็ไม่อยากให้มึงเข้าใกล้มาฆ่ากูบอกวะแล้วกูก็เดินลงกลับมาเจอมึงโอเค
ใช่
เหลือแต่ quest
ก่อน
แล้วเมื่อกี้
จุดเริ่มต้นนะเต๋
ที่จะกด
ได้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 
เดินเดินไปเป็นเพื่อนหน่อย
ไม่เขียวอ่อนก็ขาวตอนเนี้ย
โอ้ย จะไปฆ่ากัน
ที่เต้าหวย บวยแปลกๆเนี่ย
เออ
รีบขาพี่
ใจเย็นใจเย็น
เอาละเอาละทุกคนยังไม่รู้นะ
สวัสดีค่ะแอด
หึ
แอดแอดไว้หน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เสียงผู้หญิงที่ไหนวะ เดี๋ยวค่อยคุยนะจ๊ะคนคนตายคุยไม่ได้ ฆาตกรเราจะฆ่ายังไงอะ อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วฮะ เราจะชนะฮะ อีก quest เดียว ฆาตกรน่าจะแพ้รอบนี้ มันคือเริ่มก่อนแล้ว
นี่มันทำ quest ยังไม่เสร็จวะ
น่าในกดนี่กดปุ่มเพื่อคุยไอ้คิ้วมึงทำเสร็จยังเนี่ย
ผีทำ quest เสร็จ
เอาลืมไปถามไปไม่ได้ต้องผีต้องทำ quest นี่เหลืออีกนิดเดียวเอง
เอออีกนิดเดียวเนี่ย
กูก็ยังอยู่กับไอ้ตีอยู่กับธีรเทพเนี่ย
มันอยู่ด้วยกันทุกคนแหละรอบนี้
เออ stick แล้วถ้าปาดก็คือ report เลย
quest กูอะ
quest หมดแล้ว
ใคร quest เออเหลือ quest แล้วอ่ะ
ผี
quest หมดแล้ว
ยัง
ผีไม่ทำเออผีทำ quest ยังแค่นั้นแหละ
เออผี
สามคนทำ quest ด้วยนะ
เอาเสียงไหมผมว่า ไม่เขียวอ่อนก็ขาวอ่ะตอนเนี้ยมีสองคนเนี่ย
สาวไปพูดมา
กูรับประกันเลยว่าไม่ใช่กูแน่ๆถ้ามึงโหวตกูมึงงานเข้าแน่นอน
พูดอย่างนี้ทุกทีก็ถูก
กูกูกูเดินกับมึงตลอด กับคุณวัดตลอด
เวลาจะหาเวลาจะหาคนคุ้มกันทีไรวิ่งตามกูทุกที
ใช่ไหม
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้จะไปแก้ออกซิเจนกูวิ่งนำมึงไปเลยปะ
ผมผมแก้คนแรกเลยไอ้เขา
ไอ้ตรงนั้นมึงแก้ไงแล้วกูก็วิ่งจะไปแก้ข้างบนมึงก็วิ่งตามกูกับธีรเทพปะ
ธีรเทพวิ่งที่หลังธีรเทพวิ่งที่หลัง
มีกูวิ่งนำมีมึงกับธีรเทพวิ่งตามกูถูกไหม
ธีรเทพธีรเทพวิ่งที่หลัง
ธีรเทพ
quest มึงเสร็จกันแล้วไม่เอามึงจะทะเลาะกันทำไมให้ผีมันทำ quest ดีกว่า
เออให้ผีทำ quest แล้วเราก็จุกต่อ
ไอ้โหวตใครเนี่ยโป
กูไม่โหวตก็ผีทำ quest กูไม่โหวตแต่กูสงสัยอยู่สองคน
ไม่ไม่ต้องโหวตนะ skip ใช่ไหม
ผม skip ผม skip
ถ้ามันยังไงวะเนี่ยถ้ามันไม่ทำ quest เนี่ยโอ้โหใครเนี่ย
ยังมั่นใจเขียวอ่อนมาก
อะไรฮะตีมั่นใจเขียวอ่อนมากเลยนะ
จะมีส่วนตัวกันไหม
ตลกเลยยืนรอผีทำ quest
เห็นไหมเขียวอ่อนหนูบอกเขียวอ่อน
แหมยังไงก็เขียวอ่อนมึงเนี่ยสงสัยกูตัวดีเลยนะ
ผมสงสัยสองคนผมบอกแล้วผมใส่สอง
คน เดี๋ยวแล้วใครไม่ทำ quest เนี่ยผีเนี่ยเดี๋ยว
กูยังไม่ได้ทำกูจะดูมึงจะฆ่ากันไหม
สตรีมเมอร์
สตรีมเมอร์ไอ้สัตว์
เห็นไหม
ทำ quest
ไอ้เหี้ยสุดท้ายก็ฆ่าไม่ได้
นั่งรอผีทำ quest
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอีตีอีตีเนี่ยติดกูติดกูยิ่งกว่าเห็บฉลามอีกกูยังสงสัยกูอีกเหรอ
มึงอะแต่ทะเลาะกันเอง
กูกะจะให้ลูกเพจฆ่ามึงให้หมดซะหน่อยเยอะ
บอกแล้วลูกเพจตั้งแต่รอบแรกแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ฆ่าตั้งแต่ฆ่าเขื่อนแล้ว
จะไม่ทำ
เน่เน่ดูนักสืบนักสืบให้น้องเขาว่าอะไรน้องโค้ชว่าอะไร
โอ้ไม่ทำ quest กันเลย
คิดว่าไม่ทำ quest กันแล้วอ่ะก็เลยจับอ่ะ ไหนได้
น้องฟุกก็แยกกับคนอื่นเลย
น้องฟุกไปฆ่าใครน้องฟุกอะ
เก้าคนแล้วว่ะเก้า
ผมปิดไมค์นั่งหัวเราะอยู่ตั้ง
ไอ้ ตายเพราะใคร ตายเลยหัว
เพราะเขียวอ่อนไงใครก็ตายเพราะเขียวอ่อน
แม็กปิดไมค์แล้วใช่ไหมหัวเราะอยู่
ที่มันแก๊งลูกเพจด้วยว่ะ
มีค่าแอร์จำหนูไม่ได้หรอ
แคนดี้แมนมาละเอาแล้วเอานะเอานะ
มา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 
สตรีมเมอร์จำหนูไม่ได้เลยสตรีมเมอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภูมิเอาใครมาเนี่ย
เด็กที่ไง
จำหนู
อะไรวะ
ไม่ได้เหรอ
เด็กแอบคุณว้าไง
เออเด็กแอบไง
เลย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 
เลยเลยอ่ะ
ขออีกสองเกมมาขออีกสองเกม
จะไปไหนสองเกมอ่ะ
เที่ยงคืนแล้วไง
เพิ่งรู้นะว่าเป็นผีก็ต้องทำ quest ด้วย แม่งคิดถึงน้องปุ๊ก แปลกๆในสองคนนี้
เดี๋ยวอะไรกันเนี่ยอยู่กันเต็มเลย
เกินกับคุณว้าอยู่กับกู แล้วก็แค่แล้วก็ภูมิอีกคนนึง
ข้างบนคือกูแม่งงงไม่เคยเล่นหรอก
เปิดประตูมาเจอศพเลยวะ
ใครกดโหวตวะ
กูกูกูไม่เห็น
กูไม่เห็นไม่ไม่เห็นปุ๊กกับ
ไม่เห็น กับโขงมาทางเดียวกัน
มาทางเดียวกัน
แต่ว่าคุณ
แต่ว่าคุณวาด
วา ไอ้ภูมิ แล้วก็ไอ้เขื่อนอยู่ด้วยกัน
แล้วก็ไอ้เขื่อนอยู่ด้วยกัน
แล้วก็ผม
แล้วก็ผม
สี่คนเลย
สี่คน
สี่คน
ห้องข้างบนเลย
ก็คนเลย
แล้วกูมั่นใจเลยว่ากูว่าเขื่อนกับคุณวาไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
พี่แล้วพี่ไม่คิดจะตัดผมเหรอ
ไม่ภูมิมึงมีแวบไปแวบมาอยู่
แวบมา
กูยังไม่ชัวร์
ยังไม่ชัวร์
แวบที่ไหนแล้วยืนทำ quest อยู่
เขื่อนเขื่อนกับคุณว้าอยู่กับกูตลอด
กูตลอด
ธีรเทพเบาเสียง
เบาเสียงไม่
ได้ไหมครับเสียงสะท้อน
เพราะฉะนั้นตอน
เพราะฉะนั้นตอนนี้
ที่กูสงสัยนะ
สงสัยนะ
ไอ้ตีไอ้แตมธีรเทพ
ธีรเทพ
ก็คุณภูมิเล็กน้อย
คุณภูมิเล็กน้อย
กูว่ากูว่าธีระเทพเพราะว่ามา
อีกสักทีไหมเขียวอ่อนสักทีไหม
อีกที่นึง
เป็นอีกแล้วเหรอธีรเทพเป็นอีกแล้วเหรอ
skip ใช่ไหมพี่
skip skip
ผม skip ก่อนผม skip ก่อน
โอเคผม skip ครับธีรเทพ skip
ปิดไมค์อยู่เปล่า
ไอ้ยปิดไมค์หูฟังก็ได้ยิน
ไม่หมายถึงกำลังกำลังพูดกับการปิดไมค์อยู่เปล่า
อ๋อ
กูด้วย skip ธีรเทพเหรอ
skip ธีรเทพกัน
กูด้วย
โอ้ห้องไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้วฮะ อยู่กันหมดเลยฮะอยู่กันหมดเลย ไม่กล้าทิ้งกันเลย Impostor กูทำอะไรลำบากแล้วตอนนี้
โอ้ย
พี่พาไปเอากระถางไอ้รดน้ำต้นไม้หน่อย ผมยึกยึกใส่พี่ภูมิหลายรอบพี่ภูมิไม่มากับผมแล้วพี่
ไม่ตามมันตามกูแปลกๆแล้วมันก็หายแล้วมันก็ตามแล้วมันก็หาย
ก็ผมหาคนไปทำ quest เป็นเพื่อนพี่ก็รู้ผมตายแต่แรกก็ผมต้องหา
กูเขื่อน
พี่เหลือ
ว้าได้อยู่ด้วยกัน
พี่เหลือไอ้ quest ที่ตอนนี้ไปเจอศพพี่โซมะเนี่ยที่เหลือตรงนั้นที่เดียวแล้ว
ผม
ที่เหลือพี่รอบหน้าพี่ตาม
ให้พี่ภูมิพาไปเอากระถางรดน้ำต้นไม้ผมยึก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 พี่อยู่ตรงนั้นแหละ
กูเต้าหวยไม่ใช่เนี่ย
กูว่าไม่ไม่แต้มไม่ตีก็ภูมิสามคน
ทีละเทพไป
ผมกำลังจะปลุกเลยกำลังจะหาทีละเทพเลย
ตีกับไอ้แต้มเชื่อไหมรอบเนี้ย
กูเชื่อ กูสงสัยมากเลยเอาคนไหนก่อนคุณรัฐ
ภูมิภูมิน่าจะไปเปิดไฟอยู่เมื่อกี้
ไอ้แต้มมันแบบแปลกแต้มมันดูการเคลื่อนไหว
เปิดไฟพี่ไนท์บารอนเปิดไฟพี่
กูเอาไอ้แต้มก่อนถ้าไอ้แต้มไม่ใช่ไอ้
มาปุ๊บไนท์บารอนอยู่ในนั้น
ไอ้ภูมิไอ้แต่ผมตามพี่ภูมิอยู่นะ
ไม่มึงตามแต้มหาย
ไอ้แต้ม
แต่มึงกับ
ไนท์บารอนเปิดก่อน
กูเอาไอ้แต้มก่อน
ไอ้แต้ม
ถ้าไอ้แต้มไม่ใช่ค่อยตี
ไม่แต่ทีละเทพตอนนี้ผมกำลังจะกดปุ่มทีละเทพหายตลอด
กูไม่สนกูไม่ฟังอะไรแล้ว
ไอ้ skip พี่ skip ไว
ยาวอะ
แต้มเหรอ
skip สิ
โอ้โห
เออ
มาเป็นเข่งเลย
ต้องใช่สิวะ
มันต้องใช่อ่ะไม่แต่
ใช่สิวะนี่ไงสัตว์
ตายเลย
เฮ้ยกูหมดแล้วด้วย ไม่ใช่ <laughs> ไปกันสามคนนะเรา quest หมดแล้ว รอบนี้น่าน่าจะได้รู้ตัวคนร้ายแล้วรอบนี้ ทำไมกูไม่เห็นแคนดี้แมนเลยวะ ไอ้เฮียแคนดี้แมนตาย
นั่นไงผมว่าแล้วหายไปนานมากเลยพี่พี่ภูมิอ่ะ
เนี่ยกูว่าแล้วทำไมทำไมกูไม่เห็นแคนดี้แมน
เออ
เออ
รู้ใช่ไหม
กูว่าไป
มี
ต้องโวยว่า
ไหนวะ
ใคร
ใคร
มีใครแยกแยกออกไปปะ
มีมึงกูไอ้เขื่อนอยู่กันสามคน
คิว
โอเคงั้นเหลือคนเดียวเป้าหมาย
แคนดี้แมนหาย แปลว่ามีคนเดียวแล้วที่ทำได้ไอ้สัตว์
งั้นเหลือคนเดียว โอเคงั้นเหลือคนเดียว
เราก็อยู่ด้วยกันตลอดเมื่อกี้เราอยู่ด้วยกันตลอดเลย
ไม่ก่อนก่อนหน้านี้พี่อยู่กันสามคน
ไม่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 มึงแยกตีมึงแยก
ตีมึงแยก
ไม่แย่
มึงเลย
มีมึงแยกแยกคนเดียวเลย
ผมผมแยกตอนไหนผมแยกตอนไหน
มึงแยกแต่แรกเลย
มึงแยกตลอดเลยพวกกูสามคนเนี่ยมัดกันเป็นต้นข้าวต้มมัดเลย
เรามีเมื่อกี้เขื่อนหายไป
กูก็ว่าเอ๊ะ ไอ้ยี่ทำไมแคนดี้แมนหายวะไอ้สัตว์
ไม่ก็ผมผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมแคนดี้แมนหายไป
ติด
ไม่
นาน
ต้องดู
ไม่
จังวะ
ชินจิ
กูเพิ่งมาเจอมึงหลังๆเลยตี
กูเพิ่งเจอมึงตอนไฟติดครั้งที่สอง
ก็ผมเป็นคนแก้ไฟกับไอ้แคนดี้แมน
แคนดี้แมนหาย มึงเลย
ผมเป็นคนแก้
อย่าพวก
ตี
ไฟแคนดี้แมน
กูพวกกูเนี่ยมัดกันเป็นข้าวต้มมัดเลย
โอ้โหผมก็อยู่ผมก็อยู่ด้วยกันตลอด
มึงหลอกกูไม่ได้หรอกเนี่ย
เออ
รอบนี้ชัวร์แล้ว
ช่วยสัตว์กูก็ว่าทำไมแคนดี้แมนมันหายไปไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ย
เออมันหายตั้งนานแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอด
แล้วใครมันไม่ทำ quest วะเหี้ยกูอยากด่าแม่งจริงเลยสัส
เออ จัดไปรู้แล้วไอ้เหี้ยคนเดียวเลย
ไปโดนเลยถึงแล้วโฮจิงกิ
โอจิงกี
บ๊ายบาย
โอจิงกีไอ้สัส
ทางได้ปะ
ไอ้เหี้ย
อ๋ออันนี้เลิกยังหรือว่ารอตาหนึ่งนะ
อีกเกมนึงอีกเกมนึง
อีกเกมหนึ่งอีกเกมหนึ่ง
ยัง
เกมเลยเกมเลย
ไอ้เรื่อง quest กัน
ไอ้โข ไอ้โขงเหงาสัตว์
แม่งกูตายไวฮะตำรวจที่ก็คุมสักพักเอาปืนยิงกูเลย ผมไม่ต้องตามกูเลยนะ
โดนใครวะ
ไม่ไว้ใจแล้วไอ้แจมเลย
พี่เอาจริงๆว่าไอ้เหี้ย quest quest ก็จะเสร็จเว้ยไอ้เหี้ยถ้าแม่งกูดับไฟไป
ใครมันไม่ทำ quest ไว้เหี้ยกูอยากด่าแม่งจริง
quest quest กูทำหมดแล้ว
กูก็บ่นแล้ว
เกาะไปสามคนเลยไง
คือแบบ quest แม่งก็จะเสร็จไอ้เหี้ยถ้ากูดับไฟมันทำ quest ได้กูเปิด reactor รัวๆมึงวิ่งกันแล้วดีเนี่ย